สวัสดีครับพ่อขจร
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเด้อทุกผู้ทุกคน FC แอดมิน
บุย
พ่อแม่พี่น้องป้องไปผู้รับชมรับฟังทั้งหลายผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะกิ่งมาบอกนี่เด้อ
<laughs>
<laughs> บาดนี้ตามต่อครับ ออกไปแล้วตามต่อไปเรื่อย
ออกปุ๊บ
ปล่อยต่อเลย
เอาสถิติให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
ปล่อยปั๊บ
นี่
ถือตัวไหนพ่อ
ครับ ตัวใดของพ่อ
ตัวไหนตัวไหน
หันมาพ่อ เอาพี่น้อง
ครับสถิติเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาครับ
อืม เอาว่างว่างลงด้วยจ้ะเออนะ
มันคือสถิติเก่าเนาะ
สถิติเก่า
สถิติเดิม
ตัวเน้น 04
51นี่ตัวน่ะ
51ตรงๆนะครับ เอาอันนี้เฮาเบิ่งสถิติครับ 51 ตรงๆ
เอา ลงซะพอ
เอาลงบานี้พอ
มันได้ตัวเฮาบ่เน้น
จ้ะ
51ตรงตรง
เพราะเน้นเขาว่าเป็นยังเขา
มีเน้นอยู่บ่หาหนึ่ง
บอ
เน้น04
พ่อเน้น04พอดีออกปุ๊บได้ปั๊บเลยบ่พ่อ
ครับผม
คำนวณปุ๊บเลย
ย่านี่ห่อไว้
บ่เสียเที่ยวต้องการเวลาใดใดเวลานั้นขอจะว่าให้เลขออ้กครับ
อันนี้คือ โอ ปุ๊บทันใจเลย
ให้หูจักว่าตัวมันออกท่านก็พอ
จ้ะ
อดไปสักก้อนทนเด้
นั่นเนี่ย
อปิดไปเถอะเนี่ยทำไมความจริงว่าปิด
พี่น้อง FC อย่าเฝ้าหนีเด้อครับมื้อนี้ ตามต่องวดเลยครับพี่น้องครับ
วิ่งตัวใดครับพ่อ
ตามต่อเลยครับเลขเฉพาะเลขพ่อขจรเด้อ
วิ่งตัวใดครับพ่อ
วันที่17เนาะ
จ้าวันที่ 17
วันที่ 17เดือนมกราคม
วิ่งตัวใดพ่อ
วิ่ง6รอง0เหมือนเดิม
วิ่ง6รอง0
ตัวเก่งเข้ากะโอ้บริจับ3ตัวไปให้ตัวละ
จับคู่พ่อจับคู่
เอาตัว 2ตัวไปก้อนก็ได้เนาะ
จับคู่ตัวไหนครับ
จับคู่กับ60เป็นคู่แรกเด้อตัวเน้นเด้อ
ครับตัวเน้นพ่อ
พ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งเอา ตัวเน้นเฮากับ60ตัวร่องกับ59กับ71ครับ แต่ว่า15ก็มาคือเก่า <laughs> ว่าสิตัด15ออกมาคือเก่าก็เอาของแม่มันเขาโลด
มาแล้วมันก็มาอีก
เป็น 8 ชุดคือเก่าเด้อครับเด้อ
มีตัวใดแน่พ่อว่า
มี60
60
แล้วก็82
ก็82
04
04
00
00
59
59
71
71
93
93
15ตัวสุดท้ายครับจบ <laughs> ว่าสิบอกใส่ดอกว่ามันออกมาแล้วยันมาเปียกกลับขึ้นมาอีก
15
ครับ
อันใดก็บ่แน่นอนหรอกพอ
ครับ
อีกจักรอบเนี่ยพ่อ
บ่มี
ย่ำครับย่ำพ่อ
รอบนี้ยังบ่ทันมีสามตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแอดซีแอดมินทั้งหลายทุกผู้ทุกคนพี่น้องป้องไปทั้งไกลทั้งไกลพิจารณาเบื้องที่ออกมาแล้วมันก็ออกตัวกันของเฮาออกตัวร่องของเฮา
ครับย่ำย่ำ
ตัวเน้นมันบ่ออกให้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ล่ะพ่อ
เน้นก็เน้นได้ตั้งแต่วิ่ง เป็นคูณบ่ออกมาให้เฮาบาดนี้ก็ เน้นคือเก่าล่ะศูนย์คือเก่ากับหก วันที่17เด้อวันที่17
วิ่งหก
วิ่ง6รอง0
ค่ะ
เน้นเลย
จับคู่
จับคู่ก็60 82
60
04
82
00 59
00
71 93 15จบ ครับ8 เม็ดคือเก่า
เน้นเน้นตัวใดพ่อ
เน้น 60ครับเน้น60
เน้น60
เน้น60วิ่ง6วิ่ง6ล่อง0คือเก่า
จ้า เม็ดเดียวพ่อ
ครับเม็ดเดียว
เน้น60ตัวเดียว
สามตัวถ้าเอารอบสุดท้ายเนาะ
จ้า ตอนนี้
สามตัว
สามตัวบ่ทันได้
สาม
เดี๋ยวให้
จับเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเอาโค้งสุดท้าย
พิจารณาก่อนยังไม่ได้จับสามตัวจับแต่สองตัวก่อน
ค่ะ
เอาพอแม่นบ่
เอาพ่อ ดูพ่อ
ครบบ่พอ
โอเค
เบิ่งก่อน
เอาโอเคละหันมาบัดนี้
โอเค
โอเซโอเซ
โอ้สวย
เอาตั้งใส่เขาโต๊ะไว้เลยครับนั่นละ
จ้า สวย
ตั้งเอา
สวยครับเนาะครับเนาะ
จ้าตั้งเลยพ่อ ตั้งใส่โต๊ะเลยจ้า มันจังบ่อนนั่น
ถ้าเฉพาะวันที่17เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา
ก็ง่ายๆไปทั้งคุณจังน้อยเออเอ็นไปทั้ง
หาย
เนื่อง
โอ
เออ
วางสิอืม
เคครับ
ว่าแต่ว่า หวยออกปั๊บสิคำนวณให้ได้ปั๊บ บ่ได้เกี่ยวกับไปขูดต้นไม้บ่ได้เกี่ยวกับไปเอาน้ำอาจารย์แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับฝัน เลขฝันแล้วก็ว่าเลขตามตัวก็ถ้าเอา รอบโค้งสุดท้ายเนาะเลขตามตัวกับเลขฝันเนาะถ้าเอาโค้งสุดท้ายก็พอ
จักเปอร์เซ็นต์พอ
เต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อยเด้อ <laughs> เต็มร้อยเฉพาะวันที่17
ตัวมักตัวสอบพ่อตัวได้พ่อ
60ครับ
60
ครับ
วิ่งกับวิ่งหก
วิ่งก็วิ่ง6ล่อง0ครับ
พ่อไปบอกคนหมุนเอาเด้อ หลายกล้อง
เอียงไปทั้งนั้นนี่พ่อ ไปทั้งนั้น เออ
มาทั้งนี้ก็จะยกทั้งนี้เป็นตัวบัด
พ่อตัวนั้นทั้งไตอันจะบังไว้ครับ
บ่บางที
พี่น้องบ่เห็น
ไว้หนึ่งห
บางหนึ่งหา
โอ
15
้
15ตัวบังไว้นะ
มึงหาตัวบังไว้เพื่อน
บางหันมันออกตัว51บานี้มันจะออกตัว15
อืม
มาออกตายจะตัวบ่เน้น
เอา
ออกตัวได้ก็ดีเมื่อล่ะพ่อ
วังหนึ่ง
เพราะแต่ว่ามันออกเนาะ
วังหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่เน้น04ออก
ครับเน้น04ไปออก 09ซะโอ้ย4กับ 9มันตัวเดียวกันบัดนี้
51 ครับ
บ่
โอ้ยมันออกหาง
ความรู้ไหมความรู้ไหม
มันออกหางลงคือกันเด้อบ่แม่นพี่น้อง
โอ้ปวดหัวน้ำเลยเว้ยแนวนี่ เอาไปทางคุณครับพอคุณ
แยกทั้งที่พ่อบานนี้มันยกโปทั้งที่บาน
บัดนี้6กับ 9ก็ตัวเดียวกันอีกคือเก่า
ทั้งพี่
โอ้
หกกับเก้ากับว่าละ
เอาแคปหน้าจอเลยครับพี่น้อง
พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ เดี๋ยวว่า 1กับ7นี่ตัวเดียวกันคือ
แนว
เอาวางลงพ่อจ้าจังสันละมันจังค่อย
เก่านะ ไปนิ่งเนาะ
จ้ามันจังค่อยบ่ นั่น
แนวทางพ่อขจรเด้อครับพี่น้อง
ยกโป้ให้เด้อครับแต่ว่าวันที่17 ของเฮา
ปล่อยต่องวด
หวยตองวดเด้อครับ
ปล่อยต่องวดเลย
บ่ได้ข้ามมือเลย
เป็นเลขสูตรแล้วพอละ
ครับ
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
พอได้ไว้หูจักตัวมันออก
ตัวเน้นๆพ่อ6 ส่วนบ่พ่อ
60ครับเน้นตัวเดียวเลย60ตัวเน้น วิ่งไกวิ่ง6ล่อง0
ครับ
ท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางของพ่อขจรนะครับวิ่ง6รอง0นะครับ17มกราคม2568นะครับ จับคู่ให้นะครับ มีอยู่8หางนะครับพ่อขจรจับคู่ให้8หางเด่นที่สุดคือ60นะครับ จับคู่ให้8หางครับ60 82 04 00 59 71 93และก็15นะครับเอาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็นำเสนอให้ เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ ท้ายคลิปก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจง ปกป้องคุ้มครองพี่น้อง FC ทุกทุกท่านครับให้โชคดีปีใหม่กันทุกทุกคนนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ สุขภาพจิตดีสุขภาพใจดีเฮาก็ต่อสู้ได้ตลอดไปนะครับ ให้โชคดีปีใหม่กันทุกทุกท่านนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีเงินปีทองให้พี่น้องโชคมั่นร่ำรวยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ